สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการ เรื่องลึกลับนิยาย studio ทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ เรื่องผีที่เกี่ยวกับวิญญาณ จากกระทู้พันทิปมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังแล้วครับ เรื่อง เสียงร้องปริศนา ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องหลอนๆกัน1ไลค์ครับ ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับทางรายการ เอาล่ะครับ ในเมื่อกดไลค์กันแล้ว ก็ไปกันเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เรามีอายุยังน้อย ตอนนั้นอายุเราได้แค่7 ขวบเองถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อก่อนเรากับครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด ตอนนั้นครอบครัวของเราทำไร่มัน ในขณะที่ทำไร่มันอยู่นั้น ทางบ้านเราก็ได้รับเหมารับจ้างเก็บมันไปด้วย ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ไปเรียน เราจะต้องตามไปด้วยทุกครั้ง รถเข็นมันจะมีหลายคัน จะเป็นรถใครรถมัน เขาก็จะมากับครอบครัว แต่ทุกๆคันจะรู้จักกัน เพราะเป็นชุดเดียวกัน เวลาจ้างก็จ้างยกชุด ทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้ วันวันหนึ่งก็เหมือนวันทั่วๆไป ต้องไปเก็บมันโดยมีพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายเราอีกคน และก็จะมีคันอื่นๆ พอไปทุกอย่างก็ปกติดี เป็นไร่เป็นป่า ด้านข้างมีเหวลึกที่หนึ่ง วันนั้นทุกๆคนเก็บมันกันจนดึก ไม่แน่ใจเวลา แต่มันมืดต้องใช้ไฟฉายกันแล้ว พอเก็บเสร็จเขาก็จะรอกัน ก็จะมีนั่งกินเหล้าหรือนั่งกินนั่งเล่นกันปกติ ก่อนเอามันไปลงขาย โดยรถคันที่เกิดเหตุเป็นสองผัวเมีย คนผัวเนี่ยคือค่อนข้างจะเมามาก และรถต้องขับข้างเหวนะ รถก็จะใช้เป็นรถอีแต๊กเก็บมันได้ 3-5 ตัน โดยก่อนเกิดเหตุทุกคนมานั่งก่อไฟทำอะไรกินกัน คนอื่นๆก่อไฟก็ติดปกติดี ไฟลุกแจ่มเลย แต่คนที่เสียชีวิตในคืนนั้นพยายามก่อไฟยังไงไฟก็ไม่ติดสักที สักพักนกที่เกาะอยู่ต้นไม้ใหญ่ ก็พากันตกใจอะไรสักอย่าง เห็นรีบบินหนีไป ขณะนั้นทุกคนก็งงๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอเวลาผ่านไปเขาก็ต้องเคลื่อนย้ายมันไปขายก็ต้องขับต่อท้ายกันไป ทุกคันก็ขับตามๆกันไป จนมาถึงคันที่เกิดเหตุ ตอนนั้นไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะมันมืดมาก มารู้อีกทีรถก็เอียงไปทางปากเหวแล้ว และคุณน้าที่เสียชีวิตก็อยู่บนรถคันนั้น อยู่กับสามีที่เมา น้ากระโดดหลบแต่ตกลงไปตรงที่บอกว่าเป็นปากเหว และมันราวๆ4 ตันก็หล่นไปทับน้าคนนั้น พร้อมๆกับคอกเหล็กของรถอีต๊อก ทุกคนตกใจมากพากันกระโดดวิ่งไปช่วยกันคุ้ยหาร่าง คนอื่นไม่ได้คิดว่าน้าคนนั้นจะเสียชีวิตนะ เขาไม่ได้คิดอะไรกันด้วยซ้ำ คิดแค่พยายามจะช่วย แต่ด้วยที่ว่ามันเยอะมาก คุยเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที สักพักมีเสียงผู้หญิงตะโกนคำว่า กูอยู่นี่ โดยคำนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ได้ยิน ได้ยินกันแค่3 คน จาก10 กว่าคน พอ3 คนได้ยินก็เลยตะโกนบอกว่านี่อยู่แถวนี้ก็ช่วยกันคุย สักพักก็เจอร่าง โดยคนที่ได้ยินหนึ่งในนั้นคือแม่เรา และก็พี่ชายกับป้าสาวเท่านั้นที่ได้ยิน แต่ทว่าทั้ง3 คน ก็คิดว่าทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด ขณะนั้นตอนที่เจอร่าง ก็ไม่ได้มีใครคิดกันนะว่าเสียชีวิต เพราะยังมีเสียงตะโกนมาอยู่ ว่ากูอยู่นี่ จากนั้นคนก็รีบพาร่างไปส่งที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอแจ้งว่าคุณน้าคนนี้เสียชีวิตคาที่ และคนที่นำพาร่างไปก็โทรมาบอกกับคนในชุดว่า เสียชีวิตคาที่ คนนั้นๆก็เดินมาเรียกบอกแม่เรา แม่เราก็ตกใจแล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงใคร แม่เราก็ขึ้นรถมากลับบ้านมากับป้าอีกคนที่ได้ยินเสียงเหมือนกัน ขณะนั้นพ่อกับพี่ชายเรากลับมาก่อนแล้ว แม่เรากำลังช่วยรถคันอื่นอยู่ ก็เลยยังไม่ได้กลับ พอมาถึงแม่เราก็เหมือนตกใจ คือเจอพ่อที่ร้านค้าพ่อถามทำไมพากันหน้าซีดมาเชียว แม่ก็บอกพ่อไปว่า เดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน ต่อมาก็ไปบ้านเราต่อ กลับไปทุกคนก็นั่งคุยกัน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต่อมาก็จะเป็นงานศพ แม่เรากลัวมากกับเหตุการณ์ในวันนั้น เพราะไม่เคยพบเคยเจอ จึงถามพ่อเราว่าต้องทำไง จะได้ไม่ต้องกลัว โดยพ่อเราเป็นคนที่ไม่กลัวผีก็บอกแม่ไปว่า ให้ไปจุดธูปแล้วก็บอกตัดขาดกัน ไม่มีอะไรผูกมัดกัน บอกให้ตัดขาดกันไปตั้งแต่วันนี้ แม่เราก็ทำตาม แต่ทว่าคืนนั้นแม่ได้ฝันว่า น้าคนที่เสียชีวิตในวันก่อน ได้มาหาแม่ โดยมาเป็นเงาดำๆลางๆ แม่ว่าถึงเห็นแบบนั้นจำได้ว่าเป็นใคร ขณะนั้นแม่เห็นน้าคนที่เสียชีวิต ได้เดินเข้ามาลากขาเราในฝัน ตอนนั้นแม่เราก็พยายามช่วยเรา และก็บอกน้าคนนั้นไปว่า อย่าทำอะไรลูกพี่เลย แม่ก็พยายามดึงเรากลับ สักพักเขาร้องไห้แล้วพูดกับแม่เราประมาณว่า พี่มาตัดขาดหนูทำไม หนูไปทำอะไรให้พี่ แม่เราก็พูดไปว่า แม่กลัว แม่ขอโทษ และก็อะไรอีกเราจำไม่ได้แล้ว อยู่มาสักพักเรื่องมันก็เงียบๆไป แต่ก็ไม่นานนักเพราะมีคนมาเล่าให้ฟังว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้ บ้างก็สะอึกสะอื้น หรือบางทีมาเป็นเสียง เหมือนคนที่ใจจะขาด เหมือนว่าหายใจไม่ออกอะไรแบบนี้ โดยลุงคนที่เล่า ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน ต้องขมาลาโทษด้วย ที่กล่าวถึง ไม่ใช่แค่คุณลุงที่ได้ยิน แต่คนแถวๆนั้นได้ยินเหมือนกันหมดทุกคน และก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นเสียงของคุณน้าที่เสียชีวิต หลังจากเรื่องผ่านไป จนเผาเสร็จอะไรเรียบร้อย ก็ยังมีคนพูดถึง แต่เรื่องก็เงียบไปตามกาลเวลา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเดียวในชีวิตเลย ที่เราจำได้ตั้งแต่เด็ก จนมาถึงปัจจุบัน และก็ยังคงกลัวทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้ แต่ป่านนี้คุณน้าก็คงไปเป็นนางฟ้าอยู่ข้างบนแล้ว หรืออาจจะไปเกิดเป็นใครไปแล้วก็ไม่รู้ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยาย studio เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ